หลังจากการ collab ครั้งล่าสุดที่ผ่านมากับ Blood Strike X Attack on Titan เนี่ยซึ่งในรอบที่แล้วมันก็จบไปแล้วแต่ความมันมันยังค้างคาอยู่ซึ่งในรอบนี้เนี่ยมันมีข่าวดีมาอีกแล้วครับทุกคนเพราะว่าในรอบนี้นะครับก็จะมีการ collab ครั้งใหม่ของเกม Blood Strike นั่นเองครับเป็นการ collab อย่างเป็นทางการของ Taxi X Blood Strike ซึ่งในวันนี้เนี่ยครับผมมีคลิปตัวอย่างของการ collab ครั้งใหม่ในครั้งนี้มาให้ทุกคนดูด้วยครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลย ทีมงานก็ส่งตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูอะ Blood Strike in Minecraft เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มัน map ที่เราเล่นใช่ไหม map ก่อนนรกเฮ้ย ตึกกลางครับทุกคน อย่าบอกนะว่า โอ้โหยังสวยอะ่ะ เฮ้ย จริงเหรอ collab ครั้งนี้ที่ผมอ่านในโน้ตมาเขาบอกว่าจะเข้ามาในเดือนนะอุ๊ย เฮ้ย <laughs> อันนี้จะมาเป็น skin ปืนหรือเปล่าทุกคน AW RPG ครับ แล้วก็SCAR โอ้ยสวยนะ คือ map นี้สวยมากเลยนะครับ แต่ว่าทุกคนผมรู้สึกว่าเหมือนตัว map อันนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ใน Minecraft นะ อาจจะไม่ได้อยู่ในเกม Blood Strike นะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่า Blood Strike in Minecraft ใช่ไหม มันไม่ใช่แบบว่า Minecraft in Blood Strike เงี้ย เออ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ map ที่เราจะได้เล่นกันใน Blood Strike นะ คิดว่าผมสังเกตดูใน map เนี่ยมันเหมือนมันจะมีแบบว่าเหลี่ยมๆใช่ไหมคิดว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันจะกระโดดข้ามไม่ได้หรือเปล่า หรือมันอาจจะต้องปีนอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นการ collab อย่างเป็นทางการด้วยนะทุกคน ซึ่งผมว่าในรอบนี้นะครับมันน่าสนใจมากๆ แล้วก็รอบที่แล้วเนี่ยจะเป็นของ Minecraft ก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าการ collab ที่ไม่ใช่ทางการครับ ก็จะมีแค่ตัวของ skin นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไม่ได้มี map มาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องมารอลุ้นกันในเดือนหน้านะทุกคน เดือนหน้านี่มาแน่นอนนะครับ map ในคลิปนี้ที่เราเห็นนะผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เอาเข้ามาใน Blood Strike นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการคาดเดาของผมล้วนๆเลยนะ ผมดูแล้วมันน่าจะไม่ใช่นะครับ อาจจะมี map อื่นหรือเปล่า อาจจะใกล้เคียงกับแบบนี้ แต่อาจจะไม่ใช่แบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ตัว skin ปืนเนี่ยผมคิดว่าเอาเข้ามาแน่นอนนะครับ และคิดว่าน่าจะเอาเข้ามาหลายกระบอกด้วยแหละ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันว่ามันจะมี skin ตัวละครเข้ามาหรือเปล่าที่เป็นแบบ Minecraft ทั้งตัวเลยไม่ใช่มาแค่หัวนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันจะมีคลิป spoil มาก่อนหนึ่งคลิป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วย ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการ spoil แบบในๆแต่ถ้าใครเล่น Blood Strike เนี่ยน่าจะรู้เลยว่าเอ้ยใช่แน่นอนนะครับ หลายๆ คนน่าจะได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ เป็นคลิปของทางแท็กซี่เนี่ยที่เขาได้ลงไว้คลิปแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่มาก่อนอื่นเลยเราจะได้เห็นปืนใช่ปะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็เอ้ยมันก็ปกตินะ มันจะเป็นการ collab จริงๆหรอ ซึ่งผมว่าปืนของแท็กซี่เนี่ยก็เป็นแนวแนวปืน Modern Warfare อยู่แล้วนะครับ เป็นปืนเยอะๆแบบนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าการ collab ครั้งนี้นะครับไอ้ปืนที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ย แล้วว่าเราเข้ามาหมดเลยนะครับ คือมันจะเป็นอะไรที่ว้าวมากนะ ถ้าเขาเข้ามาเยอะๆแบบนี้นะครับ และเขาจะมีบอกตรงนี้ครับทุกคน คือแบบบอกแบบเนียนๆ แต่ถ้าใครได้เล่น Blood Strike เนี่ยจะรู้กันเลยนะครับ ทุกคนดูโต๊ะขาปะนี้ โต๊ะปืน ตอนแรกผมว่ามันคุ้นๆนะสักพักนี่เลย ใช่เลยครับ มันชัดเจนมากๆ ในห้องซ้อมของ Blood Strike ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นการแบบว่า question mark ใบ้ๆไว้ก่อนว่า เฮ้ยคุ้นๆหรือเปล่าของเกมอะไรหรือเปล่าแน่นอนนะครับว่าเป็นของ Blood Strike ของเรานั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าการ collab ครั้งนี้เนี่ยรอบที่แล้วเขายังไม่ทางการไงรอบนี้ก็จัดหน่อยเว้ยเอาปืนเข้ามาเยอะๆหน่อย ขอละขอให้มีปืน skin ปืนเนี่ยเข้ามาเยอะๆเลยนะ คิดว่าน่าจะเอามาแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับในรอบนี้น่าจะเอามาครบทุกประเภทเลยนะครับหวังว่าให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับทุกคนเอาละครับใครมีความคิดเห็นกับการ collab ครั้งนี้ยังไงกันบ้างส่วนตัวแล้วผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับถ้าหากว่ามีการ collab แบบเรื่อยๆแบบนี้ อะไรก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นการ collab แบบต่อเนื่องก็จะดีมากๆเลยเอาละครับก่อนเราจะไปเริ่มกันเนี่ยวันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำครับ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท 1 เดือนเพียงแค่ 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นอีกเพียบเลยครับหรือใครที่อยากจัดแบบรายปีก็มีนะครับ YouTube Premium เพียงแค่ 199 บาท ยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ามากกว่า 40,000 คน ใครที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือว่าแอดไลน์ได้เลยที่ @duckpm ของดีราคาดีต้องลองแล้วจะติดใจ กิจกรรม collab ครั้งนี้มันยังไม่เข้ามาแต่ที่ผมมีเนี่ยมันก็เป็นในตัวของ skin รอบที่แล้วใช่ไหมที่มันจะเปลี่ยนแค่หัวนี่วันนี้ผมว่าจะมาเล่นซีโร่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เล่นโหมด 1-4 แล้วมันติดใจไงเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาซีโร่ Minecraft เนี่ยไปเล่น 1-4 เช่นเคยครับเดี๋ยวเราจะไปโซโล่นะครับ rank ผมมันยังน้อยอยู่นะช่วงนี้เพิ่งจะกลับมาเล่นนะครับก็ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้จะเจอตึงๆ หรือเปล่าช่วงดึกๆเนี่ยอาจจะตึงนิดนึงนะครับอาจจะตึงกว่าปกติสักเล็กน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็น่าจะขึ้น rank Legend กันไปหมดแล้วป่ะเพราะว่าผ่านมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะผมหวังว่าการ collab ครั้งล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยขอให้เอา map เข้ามาด้วยนะขอให้เอา map แบบในคลิปเข้ามามันจะเป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะถ้าเอามาจริงๆนะครับคือแบบเป็น map Minecraft ล้วนๆน่ะคือมันจะเป็นอะไรที่น่าเล่นมากนะถึงแม้ว่าจะเป็น map เดิมก็จริงครับแต่ผมเชื่อว่าผู้เล่นชาว Blood Strike เนี่ยอ้อนวอนกับ map ใหม่มากๆใช่ไหมต่อให้มันจะเป็นแบบ map เดิมแล้วก็เป็นของ Minecraft ก็ยังดีอ่ะแต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะเอาเข้ามาก็ได้เพราะว่าเหมือนเขาจะมีเวลาเตรียมตัวอยู่นะมาครับเดี๋ยวผมจะขอเก็บปืนตรงนี้ก่อนเหมือนจะมีคนลงกับเราคนนึง เอาหรือเปล่าโหแล้วเขาลงช้านะเดี๋ยวก่อน เหมือนจะมีข้างล่างโคตรเยอะเลยนะครับเอาข้างล่างก่อนไหม เหมือนได้ยินนี่ฮะคนนึงเฮ้ย ข้างล่างเราก็มี สวย ข้างหลังครับ เดี๋ยวนะผมขอลบก่อนมา เรียบร้อยมาอีกตัว ข้างหลัง วางเป้าเรารอเลยมา เรียบร้อย คือผมพลาดไม่ได้นะถ้าพลาดนี่ผมแห้งเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงชุบหรอ เหมือนว่าพอ rank Diamond นี่เป้ามันก็ยังดูอยู่นะทุกคนช่วงนี้ต้องเหมือนจะอยู่rank Master มันก็ถึงจะแบบว่าเป้าจะดูดน้อยลงนะครับช่วงนี้ก็จะเป้าดูดแรงนิดนึง <laughs> แต่ว่าเหมือนเล่นสักอีก 2-3 ตาก็น่าจะขึ้นแล้วนะผมอยู่ Diamond 1แล้วนะครับตอนนี้ข้างบนหัวผมยังอยู่เลยนะเขาน่าจะยังไม่ไป เฮ้ยเหมือนผมได้ยิน เนี่ย เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวเอง โหเขาลงแล้วอะ เดี๋ยวนะขอ reload ไปอะ เนี่ย โอเคโอ้โหเมื่อกี้แบบเหลืออีกนัดเดียวอะกระสุนหมดพอดีเลยอะ ตรงนู้นก็มี แต่ว่าผมอยากได้ข้างบนก่อนอะผมได้ยิน สวย อุ้ยอาร์คไม่ได้เล่นนานก็ถือว่ายิงดีอยู่นะ เราเอาตึกนู้นไหมทุกคนมาเราเคลียร์ข้างหลังเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากไปซื้อปืนก่อนอะ รู้สึกว่าปืนยังไม่ค่อยโอเคนะครับคือแบบไม่อยากพลาดแต่ตอนนี้ เนี่ย โอ้โหไม่ทันนะเหมือนได้ยิน โอเคคนนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ เราต้องแบบเช็คดีๆนะทุกคนผมขอซื้อปืนก่อนเลยมาเอาเป็นอูซี่ดีกว่ามาจะเล่นใกล้ๆนะครับผมขอยัดเลย คนนึง เรียบร้อยเหมือนเขาจะยิงกับฝั่งนู้นนะ ขอซ้ำก่อนมา มีเสียงเท้าด้านล่างเราด้วย ผมเห็นละไปลุย ค่อยๆเคลียร์ไปทีตัวครับ ด้านล่าง โอเคค่อยๆครับค่อยๆยิงไปทีละตัวเหมือนจะเป็นบอทด้วยนะคนนี้เดี๋ยวผมเรียก loadout จะเอาปืน QBZ หน่อยนะครับเอาไว้ยิงไกลๆหน่อย ขอเช็คก่อน ถ้าข้างหลังไม่มีเราจะไปเอาตรงนู้นมา เนี่ย สองคน โอ้โหยิงยากอะ่ะผมขอเก็บปืนก่อนแล้วกันค่อยๆได้ฮะเขากำลังนัวกันอยู่3คน เอานี้ก่อนมา ซีโร่ เรียบร้อยซ้ำก่อนได้ไหม ไม่งั้นเขาชุบแน่นอนนะครับคนนี้ ข้างบนยังไม่หมดนะ ไป เอาข้างบนต่อ หุย เหมือนจะอยู่บนหัวเรา มาแล้ว เรียบร้อย มีบนหัวเราด้วยระเบิดไฟดักปะ มาหรือเปล่า ต้องค่อยๆเล่นนะทุกคนแบบว่าจะโดนลุมไม่ได้นะครับ เหมือนจะไม่มาเราขึ้นนี่ดีกว่าไหม เราต้องแบบ ไปเนียนๆ เรียบร้อย เอาเขาหลุดหรือเปล่าคนนั้นจำได้ว่าผมยิงไปแล้วนะเพื่อนเขาชุบมาแล้วเขาก็ไม่เล่นนะครับขอซ้ำก่อนมา เขายิงกับตึกนู้นเหรอ
Double kill.
เสียงเหมือนเอ้ย โอเคเกิดด้านล่างนะครับ ข้างล่าง ในห้อง เฮ้ย โหไม่ทันเอานี้ก่อนมา เอาน็อกเฉย <laughs> มีข้างล่างนะครับ เอาไหม ตรงนี้มีเสียงสไน อุ้ยหล่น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  โอเคมา ลงก็ลง เมื่อกี้ ซีโร่ใช่ไหม น่าจะไป เฮ้ย เรียบร้อย เหมือนผมโดน skill ของตัวลูเซียนอะ น่าจะโดนมาจากตึกนู้นนะครับ ใช่ไหม เฮ้ย เรียบร้อย ชุดเดียว QBZ มันถือว่าแรงนะทุกคน มันยิงเป็น burst เป็น3ชุดอะแต่ว่ามันต้องยิงให้โดนนะ เฮ้ย คนมันอะ เอ้า เหมือนมีคนยิงผมมาเลยอะ เสียงเท้าด้านล่าง มาปะ เหมือนจะไม่ใช่นะ คนนี้เขาหลุดนะ เนี่ย เฮ้ย ไปอะ สวย มีด้านหลังด้วย เฮ้ย มาได้มา โอ้โห ทุกคนดูดิ QBZ คือเมื่อกี้ผมยิงไปแค่ชุดเดียวนะ แล้วเลือดเขาแบบเหลือน้อยมาก ข้างหลังมีโล่ หมดหรือยังผมขอเช็คก่อน เราต้องค่อยๆไปอะ ข้างหลัง แต่วงมา เราไปทางนี้ดีกว่าทุกคน ไปเข้าวงกัน ผมขอ UAV เช็คไปก่อนหนึ่งที โห อยู่ตึกหน้าหมดเลยนะครับ เสียงเท้าด้านล่าง ไปก่อนดีกว่า <laughs> เฮ้ย โอเค ได้อยู่ ต้องไปแบบว่าห้ามโดนหลังอะถ้าโดนผมตายเลยไง มันไม่มีชุบตัวเองก็ไม่น่าทันนะครับ เสียงเหมือนจะอยู่ ข้างล่างใช่ไหม เนี่ย เฮ้ย คนนี้ว่ะ เรียบร้อย โอ้โห เขาเกาะขาวกันเยอะมาก ตอนนี้เหมือนจะหลุดกันเยอะนะ แล้วแบบเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ มีข้างล่างอีกคนนึงอะ ผมขอซ้ำก่อนได้ไหม มาดิ เหมือนมาอีกตัว ไปแล้ว เหมือนมีสไนยิงผมอะข้างบนปะ ขอเช็คก่อน ไม่มี ผมว่าเดี๋ยวผมขอ reset เดี๋ยวนะ โอเค ไม่ใช่เกิดใหม่นะครับ เหมือนจะลงข้างล่างปะ เหมือนมา คนหนึ่ง เรียบร้อย โอ้โห ดูดิ เขาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ตรงนู้นเกิดใหม่ โอ้โห วงมาว่ะทุกคน ไป ผมต้องดักอะผมจะไปใส่สุดนอกวงไม่ได้นะครับ โอเค วงมันยังอยู่ในตึกอยู่อะ ผมว่าเราไปเข้าวงเลยดีกว่าไหม ขอเช็คไปก่อนรอบหนึ่ง ข้างหน้าเรามี2ตัวแล้วก็ข้างหลังไอ้ตี้นั้นนะครับ เนี่ย เกาะฟ้าคนเนี้ยตรงนู้นเกิดใหม่นะครับ ไปผมขอไปเล่นในวงน่าจะ work กว่านะครับเรามาคนเดียวด้วยนะเฮ้ย นี่ไง เกิดนี่หรอ เหมือนมีข้างนอกอีกตัวหนึ่ง มาตามก่อนมา มีเสียงมันอยู่ข้างบนหัวเราอะ เช็คเลย เขาน่าจะใกล้เข้ามากันแล้วนะตรงนู้น เนี่ยผมเห็นแล้วคนหนึ่ง สองคนเลย เฮ้ย โอเคซ้ำเลยมา สายมือเหมือนมีสไนยิงผม โอ้โหเสียดายยิงไม่โดนเหมือนขึ้นมานี่ปะเนี่ย ข้างล่าง มุมนี้ยิงยากอุ้ยระเบิดติด <laughs> มาดักเลยมา ผมว่าเขาน่าจะเข้านะ หนุนวิ่งไปนู่นแล้วคนหนึ่ง แต่เมื่อกี้เหมือนจะวิ่งใช่ปะ ว่าอยู่เหมือนได้ยินนะเขาวิ่งเข้าไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ UAV ไป อยู่ขวามือค่อยๆเช็คไปนะครับกลัวโดนสไนด์อ่ะ เนี่ย ต่อไป โหเสี่ยงมากเลยอ่ะทุกคน วงบีบไปนู่นด้วยนะครับเราไปนี่ดีกว่าไป ขอมาเล่นข้างบนนี้นะครับน่าจะได้ฟรีอยู่ ตรงนี้ไม่มี เนี่ย โล่งๆแบบนี้ สวยโอ้โหน็อกเฉยมีสองคนนะครับเหมือนได้ยิน อุ้ยโอ้โหไม่ไหว ผมไม่กล้าเล่นต่ออ่ะ โอ้โหแย่แล้วทุกคนเราอยู่ตรงกลางนะครับตึกนี้ก็มี เนี่ยตึกฝั่งนี้มีนะครับ โอ้โหแต่ว่าเราอยู่ในวงอยู่เหมือนมาแล้ว แย่แล้วทุกคนผมโดนแน่ โอ้โหแย่แล้วเปิดไม่โดน ฝั่งนู้นก็มี มาผมเล่นเลย โอ้แย่แล้วอ่ะมุมไม่ดีเลย มาหล่อยแม่งเลยมา เอาบนก่อน สวยเหมือนกำลังขึ้นมาอีกนะครับ ซ้ำก่อนมา โอ้โหเหลืออีกสองเลยอะ สองตัว อุ้ยโอ้แย่แล้วทุกคน โอ้เรียบร้อยโอ้พลาดจัดผมไม่น่าเปิดตัวขวาเลยอะน่าจะเอาตัวซ้ายก่อนนะ คือเหมือนผมเปิดตัวขวาปุ๊บแล้วก็โดนตัวซ้ายอะ ไม่ทันชัวร์เพราะว่าวงท้ายมันแรงมากเนี่ยครับ โอ้นี่ไงยืนรอแบบ เรียบร้อย ดูดิไม่ทันโอ้เสียดายอะ มาคนเดียวมันจะเล่นยากตอนท้ายวงนะครับถ้าแบบท้ายวงแล้วมุมเรามันไม่ฟรีหรือว่าเราแบบเล่นยิงผิดตัวแบบผมเมื่อกี้เราไม่สามารถเคลียร์ทีละตัวได้เมื่อกี้เปิดชุดแรกไปก็เอาไม่น็อกใช่ไหม แต่ผมคิดว่าเมื่อกี้ถ้าผมเอาตัวซ้ายก่อนอาจจะได้นะ ผมไปเล่นตัวขวาแล้วก็เหมือนโดนหลังเลยอะทีเนี้ยติดสไลด์ไง เสียดายมากแต่มันดีนะเล่นโซโล่มันก็มันดีนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมยังแรงไม่เยอะมากนะครับซึ่งถ้าแรงเยอะกว่านี้ก็จะแบบตึงกว่านี้เยอะเลยล่ะเพราะว่าช่วยเล็งก็จะไม่ได้มีการเปิดใช้งานแล้วนะครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเอาละครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย